สวัสดีครับที่นี่ อาร์ ดี ดี รถดีเด็ด ซื้อขายแลกเปลี่ยนรถยนต์มือสองผมขุนแผนนะครับ เบอร์โทร ศูนย์ แปด สาม สี่ สี่ ศูนย์ สอง สอง เก้า เจ็ด ลูกค้าสามารถแอดไลน์ผมเพิ่มเติมได้จากเบอร์โทรนี้ อาร์ ดี ดี รถดีเด็ดเป็นส่วนหนึ่งของบริษัทในเครือ อาคเนย์แคปิตอล วันนี้นะครับผมมีนี่ Toyota Camry สองจุดห้า Hybrid อันน่ะรถคันนี้นะครับเป็นรถสีขาวมุกสภาพภายนอกนี่คือแบบว่าอยากจะบอกว่ามันสวยเหลือเกิน แต่ขออนุญาตนิดนึงติดเรื่องฝุ่นไปหน่อยนะเนี่ย <laughs> ฝุ่นเยอะไปนิดนึงดำเลยนะครับ ซึ่งภายนอก โดยรวมนะ โดยรวมจากภายนอกนะครับ จากเท่าที่เห็นตัวรถแล้วก็เปิดดูรถสักพักหนึ่งแล้วก็คือว่า รถไม่มีตำหนินะ ซึ่งคันนี้ครับ สภาพภายนอกขอเวลาล้างทำความสะอาดอย่างเดียวนะครับ ฝุ่นเยอะเหลือเกินนะครับในโกดังนะครับ สภาพภายนอกนี่สวยเลยนะครับ ใครหารถที่เป็นแบบสีขาวมุก และอยากได้เป็นตัว ไฮบริด สองจุดห้า นะอ่าบอกว่าเอ๊ะเครื่อง สองจุดห้า กับ สองจุดศูนย์ นะครับ ต่างกันยังไงไฮบริด แตกต่างยังไงนะครับ ซึ่งอย่างแรกเลยจะบอกว่าถ้า สองจุดศูนย์ นะครับ เป็นเป็นกำลังเครื่องที่ค่อนข้างน้อยไปนิดนึงนะครับ แต่ถ้าได้เป็น สองจุดห้า นะครับ แล้วก็ได้เป็น สองจุดห้า ไฮบริด การกินน้ำมันนะครับ จะพอๆกันกับ สองจุดศูนย์ ซึ่ง ในส่วนของตัวรถสมรรถนะครับ ก็คือเครื่องยนต์เมื่อใหญ่นะครับ ยิ่งใหญ่ตัวตัวใหญ่ขึ้นอย่างเงี้ยครับ เมื่อเราขับบวกกับว่ามีเป็นไฮบริดมาช่วยสลับตัดเป็นน้ำมันด้วยนะครับ สลับตัดจากน้ำมันไปเป็นไฟฟ้าอย่างเงี้ยครับ ตัดสลับไปเรื่อยๆ ซึ่งข้อดีอย่างหนึ่งก็คือว่า เขาสามารถประหยัดน้ำมันนะครับ แล้วก็ในส่วนของแบตเตอรี่ของ แคมรี่ครับไฮบริดผมว่ามองว่าเขาเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะทนนะ ค่อนข้างที่จะทน แล้วก็ ราคานะไฮบริดตอนนี้ครับ ราคาไม่ได้สูงมากเลยนะครับ เปลี่ยนเป็นโมดูลนะครับ จะมีประมาณ สี่ โมดูล ซึ่งโมดูลไหนเสียเปลี่ยนโมดูลตัวนั้นนะครับ ราคาตอนนี้หลักหมื่นครับ หลักหมื่นไม่แพงเลยนะครับ ถ้าเราได้แบบได้ใช้เป็นเครื่องยนต์แบบแรงๆนะครับ แล้วก็ ประหยัดน้ำมันด้วย อ่า อันนี้ผมว่าน่าจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างตอบโจทย์นะกับคนที่อยากได้รถแรงๆแต่ประหยัดน้ำมันได้เป็น สองจุดห้า ไฮบริดด้วยอันนะ นะ อย่างแรกเลยครับ ผมชอบคือไฟหน้าเขาจะเป็นแบบโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี แบบนี้นะ ซึ่งจะมีไฟตัดหมอก daytime ไฟตัดหมอกด้านล่างมาให้ด้วย เซ็นเซอร์นะครับ ด้านหน้าเนี่ยมี สอง จุด แล้วก็ด้านท้ายเดี๋ยวผมดูให้อีกทีหนึ่ง ถ้าเป็นด้านท้ายนะครับ ปกติแล้วด้านหน้าเนี่ยเขามี สอง จุดให้มาอยู่แล้ว แล้วก็ด้านท้าย อ่า ด้านท้ายให้มาถึง สี่ จุดด้วยกันนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่า นะ ในส่วนของ เซ็นเซอร์ด้านท้ายให้สี่แล้วก็ด้านหน้าเนี่ยมีสองเดี๋ยวเราไปดูภายในกันดีกว่าว่า ภายในเขาเป็นยังไงบ้าง ภายในนะครับจะได้มาเป็นสีเบจนะครับ แล้วก็พวงมาลัยเนี่ยได้เป็นแบบ multifunction นะครับ ประตูคอนโซลด้านข้างๆเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของโหมดต่างๆนะครับ สามารถเซตตำแหน่ง หนึ่ง สอง สาม ได้ด้วยนะ เป็นการเซตตำแหน่งหนึ่ง หนึ่ง ตำแหน่งที่หนึ่ง ตำแหน่งที่สองนะครับ ซึ่งตัวนี้ครับที่การเซตตำแหน่งอ่ะ เพราะว่าเขาได้เป็นแบบว่าเบาะไฟฟ้าแบบนี้นะ อ่า เบาะปรับไฟฟ้าซ้ายขวาเลยนะครับ ภายในเนี่ยเขาจะได้เป็นแบบเกียร์ถุงแล้วนะ อ่ะเดี๋ยวผมปลดตรงนี้นิดนึงก่อน ภายในนะครับเขาได้เป็นเกียร์แบบใหม่นะครับ ที่เป็นปกติแล้ววงการในรถยนต์เนี่ยเขาจะเรียกว่าเกียร์ถุงนะครับ แล้วก็เป็นเกียร์ก้าน แต่ถ้าแบบนี้นะครับเป็นแบบเกียร์ถุงนะครับ เพิ่มความหรูหรา เพิ่มเติมขึ้นมานะครับ ผมมองว่าค่อนข้างโอเคนะ ค่อนข้างโอเค เลขไมล์นะครับ หนึ่งแสนสี่หมื่นสองพันสี่สิบหก กิโลเมตร อันนะนะ ค่อนข้างโอเคนะ ไม่ไม่ไม่ถือกับไม่ได้ถึงกับน้อยนะครับ แต่ก็ไม่ได้ถึงกับเยอะแบบน่าเกลียดจนเกินไปนะครับ แล้วก็ในส่วนของด้านหน้าเนี่ยครับ ด้านข้างเนี่ยเขาสามารถปรับตำแหน่งเซตได้นะ อ่ะเดี๋ยวผมลองทำให้ดู ในส่วนของการเซตตรงนี้ครับ เขาจะเซตในส่วนของกระจกนะครับ สามารถพับเก็บแบบนี้ได้ในส่วนของฝั่งนี้นะครับ มี Adaptive นะครับ แล้วก็มีในส่วนของอ่า เลนที่สมมติว่ามีรถซ้ายขวาที่เวลาแซงมาเนี่ยครับ เขาจะบอกตำแหน่งในส่วน สี่สิบห้า องศาว่า เอ๊ะ มีรถทางซ้ายทางขวาแซงมาหรือเปล่านะ เผื่อเราจะเปลี่ยนเลนกระทันหันอย่างเงี้ยครับ เราจะได้เห็นว่ามี คนตามหลังอยู่ตามด้านข้างอยู่นะครับ ซึ่งเป็นมุม สี่สิบห้า องศาที่เราไม่เห็นนะครับ แล้วก็ในส่วนของหน้าจอเนี่ยครับ จะได้เป็นแบบว่านะอัดดิจิตอลนะครับ ซึ่งสามารถปรับเปลี่ยนการตั้งค่าโหมดได้ทุกอย่างเลยนะ ผมว่าโอเคนะ เขาจะมีค่าวัดต่างๆ เพิ่มเติมด้านเนี้ยขึ้นมา เพิ่มเติมอีกอย่างหนึ่งไหมเพิ่มเติมเยอะเลย <laughs> หน้าจอนะครับ เขาจะสามารถที่จะเป็นจอไว้ดู แผนที่ได้นะ ซึ่งตรงนี้ครับต้องใส่ เอส ดี card แต่ว่าวันนี้ต้องถอด เอส ดี card ออกก่อนนะครับ เพื่อป้องกันการสูญหายนะ แล้วก็แอร์เป็นแบบดิจิตอลฝั่งนี้นะครับ ฟังก์ชันอีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบนะครับ ในส่วนของตัวเบาะครับ เวลาเราจะปรับลมแอร์ลมร้อน เราสามารถปรับจากตรงนี้ได้เลย เห็นไหมเอ่ย นะครับ เราสามารถปรับลมได้นะ แล้วก็เซตตำแหน่งได้ ผมว่าค่อนข้างโอเค เวลาเราขับมาแบบร้อนๆอย่างเงี้ยครับนะ ออกออกมาจากในรถแล้วออกเอ่อเพิ่งจะเข้ามาจากในรถนะครับ มันร้อนๆก็ นั่งค่อนข้างโอเคนะ ค่อนข้างสบาย แล้วก็จะมีโหมด Eco Mode นะครับ ประหยัดน้ำมันนะครับ แล้วก็อีกโหมดหนึ่งก็จะเป็น อี วี Mode นะครับ ในส่วนของ อี วี Mode ปุ่มนี้ครับ เวลาเราขับรถได้ระยะหนึ่งแล้ว เราสามารถกดปุ่ม อี วี Mode เพื่อให้ใช้พลังงานแบตเตอรี่เพิ่มเติมขึ้น พูดง่ายๆคือประหยัดน้ำมันนั่นเองนะครับ ในส่วนของด้านข้างเนี่ยสามารถที่จะเป็นเปิดแก้วนะ วางช่องแก้ว แก้วน้ำ แล้วก็ด้านข้างเนี่ยไว้ใส่อุปกรณ์เพิ่มเติมนะครับ สามารถเชื่อมต่อ ยู เอส บี ได้ แล้วก็แจ็ค สามจุดห้า เพิ่มอีกหนึ่งช่องนะครับ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นนี่ที่จุดบุหรี่นะ ใครบอกว่าเอ๊ะผมไม่ดูบุหรี่ได้ไหม เป็น เป็นที่เป็นช่องอะครับ เป็นช่องที่อ่าพอเราเสียบเข้าไปปุ๊บเราสามารถที่จะต่อเป็นอ่าอะไรนะ เสียบ ยู เอส บี ก็ได้หรืออะไรก็ได้นะครับ เป็นช่องต่อเพิ่มเติมอีกชุดหนึ่งนะครับ ด้านหลังเนี่ยปุ่มนี้นะครับ เขาจะเอาไว้เปิด เขาเรียกว่าอะไรม่านอ่าเดี๋ยวผมสลับกล้องให้ดูแป๊บหนึ่ง เวลาถ้าผมกดนะครับ เห็นไหม ด้านท้ายเขาก็จะ เป็นเป็นม่านขึ้นนะครับ ถ้ากดอีกทีม่านก็จะลดลง อ่าเนี่ยครับก็ จะเป็นม่านนะครับ ด้านท้ายค่อนข้างโอเคนะกับ คนด้านท้ายนะครับ ที่เวลา ผู้โดยสารตอนท้ายเนี่ยเวลาร้อนๆเจอแดดเนี่ยสามารถ เปิดเป็นม่านกันได้ด้วย เพิ่มเติมนะครับ ได้อันนี้ด้วยที่เป็นแบบว่า ตัดแสงอัตโนมัตินะครับ ที่เป็นกระจกมองหลังโอเคนะ ด้านบนเนี่ยก็เป็นที่แบบเปิดไฟนะครับ แล้วก็มีช่อง ใส่แว่นตานะครับ แล้วก็ในส่วนของที่บังแดดเนี่ยเปิดมาปุ๊บนะมีไฟแบบนี้ด้วย <laughs> ค่อนข้างโอเคนะ กับราคานี้ หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ผมว่าราคานี้ค่อนข้างโอเคนะ สมเหตุสมผลอยู่ ไม่ไม่ได้แรงอะไรมากนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะมี ช่อง กระจกเปิดไฟได้เช่นเดียวกันนะครับ สภาพค่อนข้างโอเคเลยนะครับ เดี๋ยวพาไปดูผู้โดยสารตอนท้ายกัน แต่ว่านี่พวงมาลัยนะครับเขาให้เป็นแบบมัลติฟังก์ชันมานะ ระบบนี้คือได้ทั้งซ้ายขวานะ แล้วก็ ค่อนข้างโอเคอ่ะ ผมชอบนะกับ ที่เขาให้มานะครับ มี Cruise Control นะครับ ให้มาค่อนข้างดีเลยแหละ แล้วก็ปุ่ม Push Start มีมาแล้วอ่ะเดี๋ยวพาไปดูผู้โดยสารตอนท้ายกันดีกว่าว่าผู้โดยสารตอนท้ายเนี่ยเขาเป็นยังไงนะครับ ในส่วนผู้โดยสารตอนท้ายผมโอเคอย่างหนึ่งคือ จะมีม่านด้านข้างแบบนี้ด้วย แต่ว่าในส่วนของม่านด้านข้างเนี่ยครับต้องแบบปรับแบบอนาล็อกนะครับ เป็นแบบแมนนวลแต่ด้านหลังเนี่ยสามารถที่จะเป็นแบบไฟฟ้าได้ ช่องแอร์เพิ่มเติมให้มาสองช่องนะครับ แล้วก็ ที่วางแก้วน้ำที่พักแขน เปิดปิดตรงนี้ได้ด้วย โอเคอ่ะค่อนข้าง ดีนะด้านข้างนี่สำหรับใคร ยังสูบบุหรี่ในรถอยู่นะครับ มีที่เขี่ยบุหรี่ด้วย แต่ว่าถ้าไม่ได้ใช้นะครับ ก็เอาไว้ใช้ประโยชน์อย่างอื่นก็ได้นะครับ เอาไว้ใส่ของใส่เหรียญกระจุกกระจิกค่อนข้างโอเค ที่วางแก้วน้ำเดี๋ยวผมขออนุญาตไปเป็น คนนั่งด้านท้ายดีกว่าอ่า นะครับ ผมสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับ หนักอยู่ประมาณ แปดสิบ กว่าเก้าสิบ นะ นี่เห็นไหม legroom เหลือๆเลยครับ แล้วก็เพดานด้านบนเนี่ยเหลือๆจริงๆนะครับ มีไฟเพิ่มเติมด้วยนะครับสำหรับใครอยากจะ ไว้ดู เปิดหาของหรืออะไรก็ตามแต่นะครับ มีในส่วนของด้านข้างเนี่ยครับถ้ารู้สึกว่าเข้ามานั่งแล้วรู้สึกว่าเอ๊ะมันค่อนข้างเกะกะก็สามารถที่จะขยับได้นะครับอ่าเห็นไหมเห็นไหม เขาขยับได้มีช่องแอร์เพิ่มมาให้สองช่องดีอ่ะค่อนข้างโอเคนะครับนั่งสบายเลยกับ Camry นะครับราคาแค่ หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนี่คือความ ความสบายนะถ้านี่มองถึงความสบายผมว่าค่อนข้างโอโถงนะครับกว้างเลยล่ะใหญ่เลยล่ะนะครับนั่งคือแบบ โดยสารด้านท้ายนะครับมีคนขับ <laughs> แฟนขับแล้วก็นั่งด้านด้านหลังเนาะ <laughs> สบายก็ ภาพรวมนะครับโดยรวมคือกับราคานี้ได้เครื่องยนต์แบบแบบ สองจุดห้า นะครับสภาพสวยๆนะครับได้แบบ ความเขาเรียกว่าไงดี ค่อนข้างที่จะครอบคลุมนะครับ นี่เดี๋ยวผม ในส่วนของถ้าเรามองจากด้านหน้าเนี่ยเห็นไหม ค่อนข้างใหญ่ครับกว้างเลยนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูรอบๆตัวรถอีกทีนะครับใครสนใจคันนี้นะครับราคา หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับใครหาอยู่ ตอนนี้เข้ามาชมเข้ามาดูก่อนได้นะครับลูกค้าซื้อสดไม่เก็บแวตแล้วนะครับแล้วก็ถ้าจัดไฟแนนซ์เนี่ยจัดได้สูงสุดถึงแปดสิบสี่งวดด้วยกันอ่าแล้วก็ ดอกเบี้ยเริ่มต้นนะครับน่าจะอยู่ที่ประมาณ สองจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับใครหา Camry หน้า Minor Change ปี สองพันสิบหก สิบเจ็ด หรือว่าเป็นหน้านี้แล้วอยากได้เป็นแบบ ไฮบริดนะอ่าสีขาวด้วย เลขไมล์ หนึ่งแสนสี่หมื่น กว่ากิโลเท่านั้นเองนะครับใครหาอยู่ตรงนี้เข้ามาชมเข้ามาดูก่อนได้นะครับสิทธิพิเศษนะครับรับประกันเครื่องเกียร์ให้ลูกค้าฟรีหนึ่งปีนะครับแล้วก็ หรือ สองหมื่น กิโลเมตรแล้วก็บริการช่วยเหลือฉุกเฉินตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนานอีกหนึ่งปีด้วยกันอ่ะสิทธิพิเศษนี้คือมอบให้กับลูกค้าเลยนะครับ ใครสนใจติดต่อทักทายได้ผมขุนแผนนะครับขออนุญาตย้ำเบอร์โทรอีกรอบหนึ่ง ศูนย์ แปด สาม สี่ สี่ ศูนย์ สอง สอง เก้า เจ็ด หรือลูกค้าแอดไลน์ผมมาที่เบอร์นี้ก็ได้นะครับยังไงฝากกดติดตามกดกระดิ่งกด subscribe ด้วยนะครับเพื่อได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับบางทีอาจจะมีคลิปโดนใจรถถูกๆนะครับรถสภาพสวยๆแบบว่าเอ๊ะตามหาอยู่พอดีเลยนะเจอพอดีเลยก็ทักทายเข้ามาก่อนได้นะครับยังไงฝากกดติดตามกดกระดิ่งกด subscribe ด้วยนะครับยังไงวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ใน อี พี หน้าสำหรับวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ